สวัสดีค่ะ มาอีกที่นะคะ วันนี้หลังจากกินอาหารคาวแล้วก็จะมา มาดินคาเฟ่ อ่ะนะคะ มาตบท้ายด้วยของหวานนะคะ กาแฟ นะคะเนาะนี่คือบรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีคลองไส้ไก่และที่นั่งร่มเย็นนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะเนาะ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะนี่ สวยงามค่ะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มข้างนอกนะคะ แล้วมีคลองไส้ไก่นั่งสบายสบายค่ะ อันนี้ก็คือเข้าไปข้างในนะคะ อืมบรรยากาศค่ะ อืมนะคะนี่คือบริเวณข้างร้าน มีคลองน้ำสวย โอ้เจอแล้วค่ะเจอใครก็ไม่รู้ทางโน้นค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวยงามมากเลยโอ้โหค่ะ อือหือ ปลูกต้นไม้โอ้ยค่ะ นี่คือเทคนิคการปลูกต้นไม้นะ เนี่ยดูแลค่ะ ดึงออกดึงออกก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม สวย น่ะ โอ้สวัสดีครับ ทำไมเรามาเจอกันล่ะคะ
บังเอิญไง
เหรอโลกกลมหรือเปล่าคะเนี่ย
โลกกลมโลกกลม
โอ้ขอไปยืนตรงนั้นมาอ่ะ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 
ตีนเป็ดน้ำ
อ่ะขอไปยืนตรงสะพานหน่อย
อันนี้ตีนเป็ดน้ำ ตีนเป็ดน้ำ
กาแฟนะคะ รับกาแฟอร่อยอร่อย รับกาแฟอร่อยอร่อยหลังจากทานของคาวแล้วก็มาของหวานนะคะ กาแฟ
มาลงเรือเลยคุณ
อะ
ลงเรือ
ลงเรือเหรอ
นี่ลงเรือน้อยลอยวน
ดอกไม้ก็สวยค่ะ
ไปสองคนกับผู้สาว
มาสองคนกับแม่ครูแล้วอะ มาสอง โอ้โหค่ะอ้าวตัวนี้ก็คือ
กินเส้นอะไรนะกินร้านกินกาแฟ
อะไรนะ นาดินคาเฟ่ นาดินคาเฟ่ชุดที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ช็อตค่ะกาแฟดำ อัพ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 เนี่ย
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ของเธออะไรของเธอ
เอ่ออเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ร้อนค่ะ ใช่ไหม
เหมือนกัน อะไรนี่คะสีแดงๆ
อันนี้ red velvet
โอ้โห
อันนี้บลูเบอร์รี่ชีสพาย อันนี้แมคคาเดเมียไทย
อยากเห็นคนผู้พูดไหมคะ
นี่คนสวย
โอ้โหชั่วชั่ว อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เอสเปรสโซ่ช็อต
โอ้โหชั่ว yeah thank you so much
ค่ะ
นี่มามาค่ะเอฟ
ไม่อยู่
ซี ค่ะ มามามาล้างปากด้วยกันค่ะหลังจากที่ทานเอ่อ
เอาออกมาทีนั้น
สแต็กแดกตับมาแล้วนะคะ <laughs> ก็มาต่อที่นี่ค่ะนะคะ
กินเส้นคาเฟ่อะไร
ค่ะก็ได้เวลาเบาๆเนาะพักผ่อนนานๆนะคะ
มาดี อะไร
ได้มาเยี่ยมยามน้องๆ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี นะคะนี่หลานคนสวยค่ะ
ร้านคนสวยยิ้ม
อืมหลานคนสวยนะคะ ขับรถเนี่ยอันดับหนึ่งเลยแล้วก็พาได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ ไม่คิดว่าหลานจะเก่งปานนี้ค่ะ <laughs> สุดยอดค่ะ เดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ อันนี้มาชิมชิมเชิบเชิบรอบแรกนะคะ
พาผมมากินอีกแล้ว
ไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียก
ท้องผมจะแตกแล้ว
นานๆทางแตกก็เป็นยัง
ฮะ อยู่พาไอมา ฉันอีกแล้ว
ฉัน ไม่เป็นไร ยินดีไม่ได้ฉันสมือสมือเดียว
<laughs>
น่าจะ
อร่อยนี่อันนี้สดด้วยลูกกินเด็กกินลูกมันหน่อย
ชิมนะชิม
ปะบัว
เป็นไง
กินลูกอันนี้สดคนละลูกนี้มันเสบ
ขาเหรอ เหรอแซ่บใช่ไหม
หวานมัน ฉันคือเธอ
อ่า
โอ้แปลว่าเกิดทัน หวานมันทันที่เธอแปลว่าเกิดทันเกิดทันกัน
<laughs>
โอ้ยหนูว่ายุคไหนยุคเก้าศูนย์เนาะ
เออ
รุ่นเดียวกันแหละ
ยุคเก้าศูนย์ต้องรู้จักเพลง
บัวคุณจ๊ะ โอ้ยแล้วก็เพลงอาบาดบี้
อาบาดบีบ
บีบีโอโบดาเบ
เออนั่นแหละ
อาโบเดเบ
โอโบดาเบโอโบดาบา
ให้คนนี้เต้นให้
ลองเต้นดูสิเอาร้องร้องดิเขาจะเต้นให้เลยนะเนี่ย
แล้วก็อะไรสมัยสมัยก่อนน่ะ
เอาอันนี้ทางไง
น่ะ
พูดไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะมาเชิญเชิญค่ะ Dessert โอเคไหมหรือว่าต้องพูดใหม่แล้ว Dessert
Dessert
Dessert อ้าวโอเคอันบัตรอันบัตรป้านะคือได้เขียนว่าถ้าสองคำนี่ข้างหน้าสูงข้างหลังต่ำ
Desert คือทะเลทราย
โอ้อ๋อ desert คือทะเลทรายถ้า
Dessert คือขนม
dessert คือของหวานนี่ เอฟ ซี ค่ะได้วันละหนึ่งคำแล้วค่ะเนี่ยเขามีเหตุผลเพียงพอสุดยอดเนี่ยหลานสุดยอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแม่ครูมาอยู่เนี่ยนะไม่ถึงสัปดาห์นะคะอยากให้เลยหนึ่งเดือนสามารถพูดได้ก็แล้วกัน
และ อืม
หนูอยู่สามสิบปียังพูดไม่ได้เลย
dessert นะเห็นไหมคะถ้า desert ทะเลทราย dessert ของหวาน
อ่าอิสราเอลล่ะ
ฮะ
อิสราเอล
สุดยอด
อืม
อิสราเอลคือประเทศ
อืม เห็นไหม
อิสราเอลกับอิรัก
เธอคิดว่า
อันนี้
เธอคิดว่าหลานไม่มีเหตุผลเลยนี่สุดยอด
ขนมอ่ะ กะทิกับแป้งนี่
ฮะ โอ้นี่ครับ
ว่าอะไร Coconut milk กับ ชื่ออะไร Flour
Coconut milk แล้วก็
ใบเตย
แป้ง
แป้ง
powder
Flour
ลาวพาวพาว
Flour F L O U R
L
O U แก้วคือบ่กิน
เรา
ไปหมดเลยเด้อบาทนี้
เรา
ป้าแก้วบอกว่า
เรา
ตอนนี้อยู่ที่คอแล้ว
โอ้ฟราว
เดี๋ยวนี้มันมันมันอยู่ตรงนี้แล้วมัน
อ๋อ
มันจุก
กลืนไม่ลงเนี่ย
มันจุกที่คอแล้วนะอืมที่คอแล้ว
ใช่ ไปบ่ได้ ใจเย็นๆเนี่ยมันถึง
นี่อร่อยเนาะ
ใจเย็นๆ
เออ
อันนี้มีอะไรไหม
อันนี้เหรอคะ
เป็นครีมชีส
มีค่ะ
บลูเบอร์รี่ครีม
เอากินชีส
หมากวาบ้านผม
ชีส
แต่ว่าหมากอันนี้จะกินนะนี่หมากนี่ต้องกินนะนี่
นั่นแหละ ไอ้จงไว้ให้แน่จักหมากเด้อ
เอาไปเร็ว
นี่ไงเลยอีกจองมา
เออหมากวา
เอาชิมบอก
ขอแน่หมากวา
ต้องเอาลูกใหญ่ๆถึงจะอร่อย
ใช่ไอ้นั่นหรือเปล่าหมากไอ้หมากต้นไหมอะไรนะบอก
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่
ม่อนน่ะเหรอ
ต้นหม่อนไหม
มอนบอรี่ไม่ใช่
อันนี้ต้นเอ่อ อันนั้นเขาเรียกว่า บักมั่ง ไม่ใช่ อันนี้บลูเบอร์รี่
มอนเบอรี่มอนเบอรี่
อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนั้นน่ะ อันนั้นราสเบอร์รี่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ บักมอนเขาเรียกอะไรราสเบอร์รี่เปล่า
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เป็นอีกอย่าง
ราสเบอร์รี่อีกอย่างหนึ่งบลูเบอร์รี่อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้อะไรถั่วอะไรเนี่ย
แมคคาเดเมีย
ถั่วแมคคาเดเมียอร่อย
ก็ที่เรากินนั่นไง
ลุงจิ้มกิน
ที่เรากินอยู่ตอนเช้าเนี่ย
อืม
นี่แหละ
ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เสียบ
แซ่บ
ไม่บอกคนอื่น
นะ
อ่ะทุกท่าน
เพิ่มไหม
ถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะครับ นาดินคาเฟ่นะครับ หรือ เอ่อนาดินคาเฟ่ เอ่อมีโลโก้อยู่เขต ไหนไม่รู้นะครับ มาตามหาเอาเองเนอะ
อยู่ไหนคะคลองสี่ค่ะ
อย่าบอกว่าเขียนไหนไม่รู้ของฟรีหลานรู้ให้สัมภาษณ์หลานนี่รู้เลย
คลองสี่ครับ คลองสี่นะครับ
ฟองสี่
อืม
คลองสี่ก็คืออยู่ใกล้คลองสามแล้วก็ใกล้คลองห้า
ไปคลองแปดหาอร่อยไหม
เอา
เออคิดถึงไอ้น้อยมันเนาะ
ยาว เออ
โอเคทุกท่าน
มืดอยู่
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
โอ้มันไกล
ไปเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye
บาย
ค่ะขอขอบคุณนะคะตามทั่วนะคะติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่าจะไปจอดที่ไหนนะคะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะ
สถานีต่อไปค่ะ
เอาละ
สถานีต่อไปเนาะ
next station ไม่รู้ที่ไหนค่ะ
อ่าในท้ายคลิปอ่าคำว่า อ่าลาก่อนตอนบ่ายนี่ว่าไง
บาย
Bye
บาย
bye
บาย
bye
ตอนบ่ายเขาเรียกอะไร
bye
Afternoon
Bye.
bye bye afternoon.
Goodbye
See you later.
อืม See you later.
Goodbye. Yeah, see you later. Yeah. <laughs> ความฝันนะคะ ความฝันคลองไส้ไก่เนาะ นี่ค่ะฝันว่าแบบนี้แหละอยากทำคลองให้น้องนิกกี้เล่นแบบนี้เลยนะคะเนาะ อ่าปีบ้านนั่งในคลองไส้ไก่แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีร่มรื่นแบบนี้นะคะเนาะเนี่ย นะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ แล้วเราก็นั่งไล่ไลฟ์สดเนาะ กับ เอฟ ซี นะคะเนาะอืมกับพี่น้องเราคงจะมีความสุขมากนะคะนี่เนาะ นี่ค่ะสวย เหลืองชัชวาล เห็นไหมคะ โอ้โห สวยค่ะ มันเย็นนะคะ เพราะว่าเป็น ร่มไม้เนาะ ทำแบบนี้ใส่โอ้โหสวยค่ะ สุดยอดเลยค่ะโอ้ความฝันไม่รู้จะฝันที่เป็นจริงหรือเปล่านะคะ